เออมีคนถามว่าทำไมเด็กไม่รักการอ่าน ผมก็แนะนำว่าอย่างนี้อ่านในสิ่งที่คุณรักจนคุณรักที่จะอ่าน เด็กเขาจะอ่านการ์ตูนการ์ตูนอย่าไปห้ามเขาให้เขาอ่านไปเถอะแต่จากนั้นเนี่ยเขาจะรักการอ่านไงเพราะว่าเขาอ่านในสิ่งที่เขารัก
ประชาสัมพันธ์บริเวณหน้าสถานีเอม
อ้าวโชว์พลังหน่อย
อาร์ ที
เอาโชว์พลังหน่อยกลุ่มนี้ วันนี้เราอยู่ที่งานหนังสือสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนี่แล้วก็เป็นสถานีที่ตอนอยู่คมนาคมเราก็ช่วยกันผลักดันนะจนกระทั่งเป็นรูปธรรมมาก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะกลายเป็นสัปดาห์หนังสือที่นี่แต่ก็ดีกว้างขวางดีนะครับ ครับผมอ่านี่ Think Again นะครับนี่ไม่ได้โฆษณาหนังสือแต่ผมเขียนคำนำให้เขาเป็น นี่มีคำนิยมผมด้วยนะ ชัชชาติ สิทธิพันธุ์เล่มนี้เขียนโดยริชาร์ดเทเลอร์นะครับเรื่อง nudge เขาบอกพฤติกรรมคนในสังคมเนี่ยมันมีวิธีบังคับสองแบบคือใช้กฎหมายอันนี้คือแบบใช้ hard power แต่ใช้วิธีแบบโน้มน้าวใจเนี่ยก็คือการ nudge เนี่ยหรือว่าดุลดุลเนี่ยคือ soft power ซื้ออะไรลูกฮะ
หนังสือมังงะ
อ่าแล้วซื้อหนังสืออะไรวันนี้
การ์ตูนนะ
นี่โอ้ดีมากเลยแบ่งกันอ่านได้ โอ้สวัสดีครับโอ้ดีมากเลยนะคึกคัก ขอบคุณนะครับท่านนายกปลื้มใจแทนเลยครับคนเยอะดีครับ
ต้องฝากนโยบายการอ่านด้วยนะคะ
จะทำ ไองานหนังสือแห่งชาติอ่ะเป็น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  festival หนึ่งเดือน เออมีคนถามว่าทำไมเด็กไม่รักการอ่านผมก็แนะนำว่าอย่างนี้อ่านในสิ่งที่คุณรักจนคุณรักที่จะอ่านตอนเด็กเนี่ยผมไม่ได้อ่านวิชาการเลยนะผมอ่านอะไรรู้ไหมคนที่กำกิมหงวนกระต่วยตูนผมอ่านแม่งคนที่กำกิมหงวนมันตั้งๆเงี้ยจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราคุ้นกับหนังสือใกล้มือเรารักการอ่านนะเราเรารักเรารักสิ่งที่เราอ่านจากนั้นพอเรารักสิ่งอ่านปุ๊บเราก็จะเริ่มรักการอ่านเพราะว่าเราเรามีหนังสืออยู่ใกล้มือแล้วก็จะเริ่มขยายการอ่านเข้าไปอ่ะเขาบอกอ่านในสิ่งที่คุณรักเพราะฉะนั้นอยากจะอ่านอะไรอ่านไปเถอะมันเด็กเขาจะอ่านการ์ตูนการ์ตูนอย่าไปห้ามเขาให้เขาอ่านไปเถอะแต่จากนั้นเนี่ยเขาจะรักการอ่านไงเพราะว่าเขาอ่านในสิ่งที่เขารัก ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกขอบคุณนะครับ